สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับองค์แม่จิมินะครับผม สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอางวดที่ผ่านมาก่อนเนาะงวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าอันพ่ออันแม่นะครับโคตรพ่อโคตรแม่อันนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ถามว่าที่ออกมาก็คือออกนี่เลยครับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด เก้า เจ็ด ยังคงมาอยู่แล้วก็ไพ่เรา ทูบเราจริงๆก็ก็เข้านะดูดิเจ็ด อันนี้คือเก้านะครับแต่อย่างที่บอกอะครับว่าเราต้องใบหนีเนาะเราต้องใบหนีเพราะว่าเราใบเจ็ด เก้าเหมือนเจ้านี้ก็ซื้อไม่ได้เนาะเราก็เลยต้องใบหนีนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเนาะนี่ก็เจ็ดนะครับเหมือนกันนะเพราะนั้นเจ็ดยังมาอยู่นะครับแล้วจริงๆที่ใบไปเนี่ยหนึ่งเจ็ดไปออกออมสินเนาะสองแปดเจ็ดไปออกข้างหน้านะครับสามสองไปออกข้างหลังเออดีมากนะครับแล้วจริงๆนะจะบอกเลยว่าไอ้คนที่ยืนนะครับเนาะคือคนที่คุณที่แบบว่ามา มา อะไรนะมาเป็นกรรมการแล้วก็มายืนอ่ะกรุณายืนให้มันถูกตำแหน่งนิดนึงนะครับหนึ่งมีต้องสองตัวทำไมไม่ไปยืนข้างหลังเนาะถ้าคุณไปยืนข้างหลังเนี่ยเจ็ดหนึ่งเราก็เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับผมว่ายืนให้ถูกตำแหน่งนิดนึงนะอืมผิดหวังจังเลยนะครับทีนี้ไปดูกันครับว่าอ๋อสิ่งที่มันอยู่ในเนี่ยเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้ามันมาจากไหนนะก็ถ้าดูจากดาวจรห้าอยู่ตรงนี้นะครับเก้าอยู่ตรงนี้นะครับห้ากับเก้า สองตัวเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะเราก็สรุปให้ดูก็แล้วกันว่าห้าอยู่นี่นะครับเก้าก็อยู่นี่เนาะก็ยังอยู่ในดาวจรอยู่นะแล้วถ้าหนึ่งเนาะแหมถ้าตำแหน่งถูกนะก็โอเคเลยแล้วพอจับนวางออกมาห้าก็อยู่ในนวางเก้าก็อยู่ในนวางเออมันตรงข้ามกันเลยนะครับที่ออกมานะครับมีห้ามีเก้าเนาะก็ถือว่ามันก็เข้าบ้างแหละนะประมาณนี้ไม่เป็นไรก็งวดนี้ก็เขาบอกว่าเขาจะไม่ใบ้สามงวดใช่ไหมเออเนาะแล้วงวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าโอ้โหอั้นเยอะแยะมากมายแล้วมีอั้นใหม่ของอีกเจ้าหนึ่งที่บอกว่าถูกมาสามรอบพอมาอั้นจริงๆปุ๊บไม่ออกเลยไม่ออกสักกะตัวเนาะเห็นไหมบางทีคุณไปเจอคนที่แบบว่าเนี่ยเนี่ยเจ้านี้นะส่งต่อสิบเก้าคนเนาะไม่ส่งนะจะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ป่ะสุดท้ายแล้วพอไปตามเขาก็ไม่ถูกเนาะอย่างว่าแหละมันแล้วแต่เรื่องเนาะแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะครับเอามาดูงวดนี้กันงวดนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว สิบหก กันยานะออกมาก็คือ สองสี่สี่ศูนย์ แปดสาม ห้าเจ็ด อ่าเราใบแปดสามตอนนั้นถูกไปนะครับนี่ก็ถูกถูกกัน สามสิบสี่สิบ คนนะครับเพจนี้นะปีที่แล้วนะเดี๋ยวให้ดูสถิติถ้าจำกันได้นะที่มันเป็นวงกลมสามแปดเก้าเจ็ดอะจำได้ป่ะใช่ไหมฮะก็วันนั้นก็ใบไว้เป็นแปดสามอันนี้ก็ถูกครับเนาะทีนี้พอดูจากในเนี้ยดูจากในนวางดูจากในดาวจรเนี่ยห้าเจ็ดอยู่นี่ นะครับห้าเจ็ดอยู่ในนี้เลยนะครับเลขดาวจรเลยแล้วก็สามศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม ศูนย์สามก็อยู่นี่ นะครับทีนี้มันเยอะเกินไปมันก็ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออจับคู่ให้ถูกก็แล้วกันนะครับทีนี้พอวางนวางออกมาเหลือแค่ศูนย์สองหนึ่งอ่ะศูนย์เข้าแค่ตัวเดียวนะครับศูนย์เข้าแค่ตัวเดียวแต่ตอนนั้นใบ้ไปแปดสามก็ถูกกันเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้พอมาปีนี้ครับสิบหกกันยานะก็โอ้โหสองเจ็ดเก้าอีกแล้วเหรอ สองเจ็ดเก้างวดที่แล้วก็เพิ่งออกสองเจ็ดเก้าไปใช่ป่ะเอองวดที่แล้วก็เพิ่งออก เจ็ดเก้าไปแล้วสองจะโยกเจ็ดโยกเก้าอีกแล้วเหรอแล้วทีนี้มีแปดมีสามกับมีสี่นะมีแปดมีสามมีสี่แล้วก็พอทำนวางออกมาเวลาออกอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภแล้วก็เลขที่ออกมามีศูนย์มีเก้ามีสามมีสองมีเจ็ดแค่จับคู่ให้ถูกนะครับแค่จับคู่ให้ถูกทีนี้ มันจะมีอะไรออกมาบ้างเนาะมันควรจะเอาตัวไหนออกมาบ้างนะครับก็มีแปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดแล้วก็มีเก้าอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนเลยนะครับไปดูสถิติกันก่อนเลยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับวันที่สิบหกกันยานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลขที่ออกคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่สาม แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดอีกแล้วนะอ่ะจำไว้ก่อนนะอ่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบหก กันยาออก หนึ่งสี่เก้า เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเก้า เออ เจ็ดเก้า ออกไปแล้ว นะ ไม่ออกนะเออเจ็ดมาอีกแล้วนะอ่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบหก กันยานะก็ สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด แปดห้า นะครับแล้วก็มาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ไง สิบหก กันยานะเราใบตัวนี้ไว้ แปดสาม นะครับออก แปดสาม ออก ห้าเจ็ด นะครับเพราะนั้นมีคนถูกนะครับก็ปีที่แล้วออก สองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม แล้วก็ ห้าเจ็ด นะครับก็ถูกกันไปทีนี้ดูอย่างเงี้ยอาจจะ อาจจะรู้เรื่องไหมเอออาจจะรู้เรื่องไหมเรามาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเลยปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิบหก กันยายังไม่ได้ให้อะไร แต่ลองดูว่าปีนี้ เจ็ด เป็นเกษตรบดี โอ้โห ออกแต่ เจ็ด จริงๆ นะครับ อย่างที่บอกว่างวดที่แล้ว เจ็ด ก็ต้องมาก็มาจริงๆ นะครับ เจ็ด อะไรบ้างแล้ว เก้าเจ็ด เจ็ดสาม นะดูแต่เจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มา เจ็ดสาม เนาะ เจ็ดศูนย์ นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เออ ไม่ออกซ้ำ ซ้ำไปซ้ำมา เจ็ดสองห้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ แล้วมา เจ็ดห้าศูนย์ แล้วมาออก เจ็ดห้า เจ็ดเก้า อีก เจ็ด เยอะเหลือเกินนะครับ เจ็ด เยอะจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวไปดู เอ่อ กราฟิกกันนะครับ ว่า จิมมี่โมเดล จิมมี่โมเดลจะให้อะไรได้บ้าง สิบหก กันยาที่ผ่านมาจะเห็นว่า สิบหก กันยานะครับ ที่เมื่อกี้เราไล่สถิติเนี่ย จะเห็นว่าดาวจรกับนวาง โอ้ ออกแค่ตัวเดียว ออกแค่ตัวเดียวมันออก หนึ่งสี่สาม กับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นพอดูจากดาวจรกับนวางปุ๊บเนี่ย ออกแค่เจ็ดกับหนึ่งนะครับ ไม่ติดอะไรมาเลย ไม่ติดอะไรเลยนะ เสร็จแล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เจ็ดหกศูนย์เจ็ดเก้า ก็ติดหกกับติดเก้ามา ติดเก้ามา ที่เหลือไม่ติดเลย ที่เหลือไม่ติดมาเลยนะ สีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีชมพูไม่ติดมาเลยนะครับ แสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะ ดาวจรไม่เข้าเลยนะครับ แล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สามแปดแปดแปดห้า ติดแปด ติดสาม ติดห้ามา ที่เหลือก็มีอยู่แค่นี้ สองสี่หก ไม่ติดนะครับ แสดงว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยเข้านะ สำหรับงวดของเดือนกันยา สิบหก กันยา พอมาดู สิบหก กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ติดมาทั้งคู่เลย ห้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ เนี่ยครับ นะ แล้วที่เราถูกเราก็จะเป็นสีเขียวเอาไว้นะครับ แล้วก็นวางออกมาแค่ มันมีแค่สามตัวเท่านั้น นวางมันออก ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ก็ออกศูนย์มาตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ออกเยอะ ดาวจรเริ่มออก ออกเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างงวดที่ผ่านมาที่ดูนะครับ ว่าที่ติดมาก็ติดมาแค่ ห้า กับ เก้า นะครับ ห้า กับ เก้า เท่านั้นเอง ห้า เก้า แล้วก็นวางติด สี่เก้าห้า มาด้วยเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ตอนนี้ถามว่า ปีที่แล้ว เก้าเจ็ด นะ หนึ่ง กันยา มันออก เก้าเจ็ด มันก็ออก เจ็ดเก้า เออ อย่างที่บอกไงครับว่าพอเราดูสถิติ เมื่อ เมื่อเราดูฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนที่คราวที่แล้วเราไล่ไปนะครับ ว่ามันมี สองสี่หกห้า ห้าหนึ่งศูนย์สองหก นะครับ แล้วก็ เจ็ดแปดเจ็ดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็มา เก้าเจ็ดเก้าแปด นะครับ แล้วสุดท้ายมันก็ออก เจ็ดเก้า จริงๆด้วย มันก็ออกวนอยู่ตรงนั้น มันก็ออกวนอยู่ตรงนั้นนะ พอมางวดเนี้ย ก็มองว่ามองความเหมือนกันว่าอันนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันเลย มีแค่เจ็ดนะครับ มีแค่เจ็ดกับหนึ่งนะครับ นี่คือ เจ็ดหกศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ พอมาข้างหลังนี้สิ สามแป แปดแปดห้าแล้วก็มาศูนย์แปดสามห้าเจ็ดเออเพราะนั้นงวดเนี้ย น่าจะลองฝันเอาความฝันเดิมแล้วกันให้ไปก่อนคือหนึ่งเจ็ดกับแปดเจ็ดนะครับแล้วก็ห้าสามห้านะครับก็คือสามห้าเพราะเห็นสามแปดแปดห้า สามแปดห้าเนี่ยวนอยู่นะ เห็นสามแปดห้าไหมครับวนอยู่มันจะคล้ายๆกันเนี่ยเจ็ดแปด เก้าแปด เจ็ดอะไรเงี้ยนะมันก็จะวนๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าจะให้แปดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าสามห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับลองดูก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็อย่างที่บอกครับผมว่าเนี่ยเวลาไปฉีดยาเนาะ <laughs> เวลาไปฉีดวัคซีนทีไรพอโชว์เลขปุ๊บเลขนั้นถูกทุกทีเลยคราวที่แล้วก็สองเก้าถ้าใครจำสองเก้าหรือเก้าเจ็ด สองเก้าแหละนะครับก็ก็มีถูกกันเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะปีหกสี่ปีหกสี่ที่เราถูกกันนี่เก้าสองเนาะที่เราไปฉีดวัคซีนมาแล้วเราก็โชว์เลขบัตรวัคซีนนะครับเราก็ถูกกันเยอะแยะเลยนะเพราะนั้นวันนี้ไปฉีดมาห้าสามห้าก็ตรงกับที่เมื่อกี้เป็นจิมมี่โมเดลว่ามันมีสามมีห้ามีสามมีห้าอยู่นะครับมันน่าจะหลุดมาก็เป็นสามห้าประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ให้ตรงนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันว่าเป็นแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าสามห้านะครับแปดเจ็ดยังคงชอบอยู่นะมันยังคงวนเวียนอยู่แหละมันจะต้องออกมาสักครั้งหนึ่งอ่ะส่วนหนึ่งเจ็ดนี้เลขความฝันนะคราวที่แล้วเราฝันห้าเจ็ดแต่มันออกสองงวดเลยงวดนี้ฝันคราวที่แล้วมาฝันงวดนี้ได้ไหมก็น่าจะได้อยู่แล้วจากสถิติที่มันเข้านะวางมันไม่เข้าเลยเราก็ต้องพยายามหาตัวเลขที่อยู่กรอบนอกเช่นหนึ่งเพราะว่าวันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่สิบเจ็ดก็จะมีการย้ายของดาวอาทิตย์นะครับเพราะนั้นหนึ่งก็อาจจะมาก็ได้เนาะหนึ่งอาจจะมาก็ได้แล้วก็เจ็ดก็ยังคง เจ็ดเนี่ยคือเดาใจยากเดาใจยากว่าเดี๋ยวพอมันมาปุ๊บ มันจะมาจริงหรือเปล่าเออ นะเพราะมันมาตั้งสองตัวใช่ป่ะงวดที่แล้วมาทั้งเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้า มันจะเหลือมาตัวหนึ่งแล้วไปอยู่ข้างหลังถ้ามันจะมามันต้องเหลือตัวหนึ่งแล้วมันไปอยู่ข้างหลังตามสถิติแบบนี้นะเนี่ยพอมันมาตัวหนึ่งมันก็ต้องไปอยู่ข้างหลังนะครับเราจะใช้วิชาแบบสถิติแบบว่าพอห้าเห็นไหมพอห้ามันมาปุ๊บมันต้องมาอยู่ข้างหลังมันจะไม่มาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมตรงนี้หลายๆครั้งเนี่ยมันจะใช้วิทยาวิชาแบบเนี้ย นอกจากมันจะออกซ้ำนะครับถ้ามันจะออกซ้ำมันก็ก็แล้วแต่ละกันเนาะประมาณนั้นนะเห็นไหมเจ็ดเนี่ยเวลามันมาปุ๊บงวดต่อไปมันมาออกด้านหลัง นะครับแล้วมันก็กระเถิบมาด้านล่าง ด้านหน้าเสร็จมันมาด้านหน้าเดี๋ยวมันต้องไปออกด้านหลังเพราะนั้นเจ็ดมันต้องไปอยู่ที่หลักหน่วยเนาะเพราะนั้นก็เอาตามนี้ไว้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าใกล้ๆจุดธูปอะไรก็ว่ากันอีกทีตอนนี้ก็คือหาลอตเตอรี่ก่อนก็แล้วกันเนาะสวัสดีครับ